สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับต้องขอชี้แจงก่อนละกันว่า dragonball AF นะครับที่ผมไม่ได้ทำเลยในช่วงนี้นะครับเอาง่ายๆนะมันจะหายไปสักพักหนึ่งเป็นเพราะว่านะครับกฎใหม่ของ YouTube มันมีข้อห้ามหลายอย่างนะครับที่เรียกได้ว่ามันก็ไม่ควรจะทำนะครับจึงทำให้นะครับผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลว่ามันมีอันไหนบ้างนะครับที่ทาง YouTube ไม่โอเคนะครับในการที่จะให้เราทำนะครับเพราะว่าการเล่านิทานมันก็ไม่ได้นะครับคืออันเนี้ยมันสามารถตีไปเป็นหมวดเล่านิทานได้เลยนะครับทั้งที่มันเป็นการ์ตูนสำหรับมันไม่ใช่เด็กแน่นอนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจึงหาวิธีทางมานะครับเป็นนั้นว่าก็ช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะต้องขออภัยจริงๆโอเคไม่อยากจะบ่นเยอะนะครับเพื่อให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยแล้วผมลืมบอกไปว่าต่อไปนี้นะครับก็จะไม่มีเอฟเฟกต์เสียงแล้วนะครับในการพากย์เรื่องนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆโอเคไปรับชมกันเลยเหตุการณ์ถูกตัดมาที่การต่อสู้กันระหว่างทรังกับมังกร2ดาวอีกหนึ่งครั้งเนื่องจากว่าปีศาจมังกรแข็งแกร่งมากกว่าที่เราคาดคิดไว้นะครับจึงทำให้ทรังนะครับเขาจะต้องแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3เพื่อรับมือกับเจ้ามังกร2ดาวทรังเปิดฉากการต่อสู้เขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงทำการถีบเข้าที่ท้องของเจ้ามังกร2ดาวอย่างเต็มแรงและต่อด้วยการต่อยขวาเข้าที่หน้าของเจ้ามังกร2ดาวอีกหนึ่งทีและกระหน่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายหรือหมัดขวานะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เจ้ามังกร2ดาวนะครับคนละชั้นกับทรังเลยทรังนะครับเขาก็นำต่อสู้อย่างหนักเลยและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชนะเสียแล้วแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทรังเขาจะเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้มากๆเลยเนื่องจากว่าเขาใช้ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3ซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3ถึงแม้ว่าจะใช้พลังกับผู้ใช้ที่มันมหาศาลและเยอะมากๆเลยแต่มันก็มีข้อเสียก็คือจะทำให้ผู้ใช้นะครับเหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้อย่างมากมายอะไรกันเจ้าบ้านี่มันเปลี่ยนไปมากเลยเปลี่ยนไปกว่าที่เราคิดอีกทั้งพลังและกำลังต่อสู้ของมันมันเร็วขึ้นจากเดิมมหาศาลเลยละดีละดูเหมือนว่าซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3จะสามารถรับมือมันได้แต่ปัญหาก็คือเราจะยื้อเวลาอยู่ในร่างนี้ได้นานแค่ไหนนะสิต้องรีบกำจัดมันให้เร็วที่สุดก่อนที่เราจะคืนร่างเดิมแล้วเอาละคงต้องตัดสินใจแบบนี้แล้วเราใช้พลังรวดเดียวเลยละกันในการจัดการเจ้าบ้านี่ทรังเขาไม่รอช้าเขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับหาเจ้ามังกร2ดาวเพื่อหวังจะโจมตีเขากระหน่ำต่อยขวาและต่อยซ้ายนะครับเข้าหามังกร2ดาวเจ้ามังกร2ดาวเห็นท่าไม่ดีแล้วมันรีบยิงพลังสวนกลับไปหาทรังแต่ทรังนะครับใช้ความเร็วของเขาไปอยู่ด้านหลังของเจ้ามังกร2ดาวและทำการถีบนะครับเจ้ามังกร2ดาวกระเด็นลอยไปไกลนะครับเรียกได้ว่าบาดเจ็บอย่างหนักเลยทรังนะครับเขาเตรียมจะเผด็จศึกในการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเอาล่ะจบกันเสียทีทรังนะครับเขาจัดการยิง Buster Cannon ใส่เจ้ามังกร2ดาวอย่างเต็มแรงพลัง Buster Cannon นะครับพุ่งไปใส่เจ้ามังกร2ดาวแต่ดูเหมือนว่านะครับมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทรังนะครับไม่ต้องการได้ปรากฏขึ้นแล้วเมื่อเขานะครับพลังค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับจนในท้ายที่สุดแล้วเขาไม่สามารถคงสภาพการเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3ได้เขากลับคืนสภาพร่างเดิมกลายเป็นร่างปกติเสียแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ทรังนะครับเขาคงได้แต่ภาวนาแล้วล่ะครับว่าพลังของเขานะครับจะได้ผลในการจัดการเจ้ามังกร2ดาวถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับความบรรลัยมาเยือนแน่นอนเพราะตอนนี้นะครับเขาไม่สามารถกลับไปเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3ได้แล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นได้กำเนิดขึ้นแล้วล่ะครับเมื่อเจ้ามังกร2ดาวนะครับได้พุ่งออกมาและมันยังไม่ตายแกบังอาจมากเกินไปแล้วพอหนุ่มน้อยตอนนี้ทรังเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วล่ะครับเมื่อตอนนี้นะครับเขาไม่สามารถจัดการเจ้ามังกร2ดาวได้อย่างแน่นอนหากเขายังเป็นแค่ร่างปกติแบบนี้แกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนี่นาแสดงว่าร่างตะกี้นี้คงมีขีดจำกัดในเรื่องเวลาสินะพลังของแกก็ตกลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเอาล่ะถึงคราวดีของข้าแล้วละสิสิ่งที่แกทำไว้กับข้าตะกี้นี้ข้าจะขอเอาคืนให้สาสมใจสักทีเดียวสถานการณ์มันพลิกแล้วตอนนี้ข้าจะเป็นผู้ชนะเจ้ามังกร2ดาวนะครับมันไม่รอช้ามันรีบยิงพลังสุดรุนแรงใส่ทรังและกระหน่ำนะครับเข้าโจมตีทรังทรังตอนนี้นะครับเขาไม่แม้แต่สามารถนะครับจะป้องกันตัวเองได้เลยความเร็วของเขาตกลงพลังของเขาตกลงแน่นอนแหละครับว่าหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ทรังเขาจะต้องเป็นผู้แพ้ข้าขอบอกไว้ก่อนเลยละกันการโจมตีครั้งต่อไปแกจะไม่เหลือซากแน่นอนพลังของแกมันหมดแล้วการต่อสู้ครั้งนี้มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าข้าคือผู้ชนะจงภูมิใจซะเถอะจะได้ตายอย่างสมศักดิ์ศรีเสียทีเอาละชาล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 าเตรียมลาก่อนแล้วนะพ่อหนุ่มน้อยแต่ทันใดนั้นเองนะครับเจ้าปีศาจมังกร2ดาวกำลังจะจัดการทรังนะครับมีใครบางคนนะครับได้ถีบเข้าที่หน้าของเจ้าปีศาจมังกร2ดาวซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบุคคลคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือโกเทนนั่นเองซึ่งฝีมือทั้งหมดนี้นะครับเป็นฝีมือของท่านไคโอชินนะครับในการพาโกเทนมาช่วยเหลือทรังฮ่าฮ่าฮ่าฉันมาช่วยนายช้าไปหน่อยหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเรามาร่วมสู้กันเถอะทรังนายก็มาช้าแบบนี้เสมอล่ะโกเทนแต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าฉันเนี่ยจะต้องให้นายมาช่วยด้วยสบายหรือแต่ว่าเสร็จจากนี้แล้วนายต้องรีบขึ้นเงินเดือนให้ฉันเลยนะเพราะฉันเนี่ยได้กลายเป็นพ่อคนแล้วฉันอยากจะมีเงินเก็บบ้างละสิอย่าลืมล่ะไม่งั้นไม่ช่วยนะเว้ยดูเหมือนว่าเจ้ามังกร2ดาวนะครับมันจะยัวมากเลยแหละครับเมื่อมีคนนะครับมายุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับซึ่งเขานะครับก็ถูกโกเทนโจมตีทีเผลอด้วยนะครับมันจึงไม่พอใจเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าโกเทนกับทรังนะครับเขาจะไม่ประมาทกันแล้วนะครับเขารีบที่จะเผด็จศึกในการต่อสู้ครั้งนี้เพราะเขานะครับต้องการจะช่วยเหลือพ่อของเขานะครับแล้วก็ปังที่เป็นหลานของเขาด้วยโดยทั้งสองคนนะครับได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าและทำการนะครับร่วมมือกันในการรุมนะครับในการโจมตีเจ้ามังกร2ดาวแน่นอนแหละครับว่าทุกการโจมตีนะครับเจ้ามังกร2ดาวไม่สามารถหลบได้เลยแม้แต่น้อยนิดนะครับเพราะทั้งสองคนนะครับเรียกได้ว่าประสานงานกันเนี่ยแบบคู่หูคู่ใจกันเลยนะครับทั้งเตะทั้งต่อยนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้ามังกร2ดาวจะแย่แล้วและทั้งสองคนได้ร่วมมือกันในการปล่อยพลังคลื่นเต่าสถานฟ้าเอานี่ไปกินละกันพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า พลังคลื่นเต่าสถานฟ้านะครับพุ่งไปด้วยความเร็วโจมตีใส่เจ้ามังกร2ดาวเจ้ามังกร2ดาวนะครับพยายามจะรับพลังนี้แต่ดูเหมือนว่าพลังของมันจะไม่เพียงพอในการที่จะรับพลังนี้ได้นะครับและในท้ายที่สุดแล้วมันถูกพลังคลื่นเต่าสถานฟ้านะครับที่เป็นการประสานงานกันระหว่างโกเทนกับทรังเต็มๆเลยและในท้ายที่สุดแล้วมันได้ตายลงไปเหลือเพียงแค่ดราก้อนบอล2ดาวเท่านั้นให้พวกเขานะครับได้เก็บไว้เยี่ยมเลยแฮะได้ดราก้อนบอล2ดาวแล้วตัดไปที่ทางด้านโกเทนนะครับจึงทำการแซวทรังจะว่าไปแล้วเจ้านั่นก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่นาทำไมนายสู้ไม่ไหวล่ะทรังเจ้าบ้าเอ้ยที่เราชนะได้ง่ายขนาดนั้นเป็นเพราะฉันเนี่ยทำให้มันอ่อนแรงลงต่างหากและเราเนี่ยร่วมมือกันด้วยยังไงก็แล้วแต่เราขอบใจมากเลยนะที่นายมาช่วยเราเดี๋ยวเราจะขึ้นเงินเดือนให้นายเองละกันเอาระดับผู้บริหารเลยไหมล่ะโกเทนเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านอูบุนะครับที่ปะทะกับเจ้ามังกร6ดาวดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเขาจะไม่สามารถจัดการได้เลยน้อยเจ้ามังกรอ้วนเอ้ยตอนนี้ฉันเห็นแกครั้งแรกฉันดันติดประมาทไปหน่อยแต่ว่าหลังจากนี้ไปจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วอูบุนะครับเขาจึงรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับเขาพยายามต่อยขวาและพยายามเตะนะครับใส่เจ้ามังกร6ดาวแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยและมันนะครับทำการสวนกลับใส่อูบุโดยการที่เตะใส่อูบุและก็ศอกนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับอูบุนะครับไม่สามารถสู้ได้เลยแต่ดูเหมือนว่าอูบุเขาจะไม่ยอมแพ้เขารีบ boost up พลังตัวเองขึ้นมาและทำการนะครับเตะสวนไปใส่เจ้ามังกร6ดาวเอานี่ไปกินหน่อยละกันไอ้อ้วนเอ้ยแต่ทันใดนั่นเองนะครับที่เขายิงพลังไปดูเหมือนว่าเจ้ามังกร6ดาวจะไม่เป็นอะไรเลยและมันนะครับทำการต่อยสวนกลับใส่อูบุนะครับแล้วก็เหวี่ยงอูบุไปไกลเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับอูบุน่าจะไม่มีหนทางแล้วในการที่จะชนะนะครับเจ้ามังกร6ดาวได้เลยแม้แต่น้อยนิดแปลกมากจากพลังที่เราสัมผัสได้เจ้านี่ไม่ได้มีพลังมากมายขนาดนั้นแต่ทำไมการโจมตีของเราทำอะไรมันไม่ได้เลยมันเป็นบ้าอะไรของมันเลยเนี่ยฮ่าฮ่าเจ้าน่ะไม่น่าจะสู้กับข้าเลยนะแต่ก็ช่วยไม่ได้ข้าจะบอกให้เจ้าฟังไว้อย่างหนึ่งละกันเจ้าอยากจะรู้ใช่ไหมว่าทุกการโจมตีของเจ้าทำไมมันไม่ได้ผลกับข้าเลยแม้แต่น้อยนิดอูบุที่สงสัยนะครับจึงทำการรีบถามเฮ้ยแกพูดอะไรของแกอยู่คือจริงๆแล้วข้าเนี่ยมีพลังออร่าด้านลบเนี่ยมหาศาลปกคลุมร่างกายไปหมดเลยซึ่งออร่าเหล่านี้มีรัศมีความกว้างกว่า5 เมตรด้วยกันเลยคอยคุ้มกันข้าจากพลังบริสุทธิ์เหล่านี้หรือพูดง่ายๆก็คือพลังงานด้านบวกไม่สามารถเจาะผ่านบาเรียมายังตัวข้าได้เลยแม้แต่น้อยนิดเพราะฉะนั้นต่อให้แกมีพลังบริสุทธิ์ของแกมากแค่ไหนจะแข็งแกร่งแบบโคตรแข็งแกร่งไปเลยก็ไม่สามารถจะเจาะบาเรียข้ามาได้เข้าใจบออะไรกันแกต้องการบอกอะไรไม่ว่าฉันจะโจมตีแกเท่าไหร่ก็ทำอะไรแกไม่ได้ฉันใช่ไหมใช่แล้วก็ฉลาดดีนี่เข้าใจหรือยังว่าพลังของแกทำอะไรข้าไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนิดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Dragon Ball AF นะครับตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับอูบุนะครับเขาจะเจอปัญหาหนักแล้วเมื่อเขานะครับจะต้องปะทะนะครับกับเจ้ามังกรนะครับที่เรียกได้ว่ามันมีพลังแบบด้านลบนะครับในการป้องกันพลังด้านบวกในการโจมตีมัน เรียกได้ว่าตอนนี้อูบุเนี่ยน่าจะยากแล้วล่ะในการต่อสู้นะครับแน่นอนแหละครับว่าก็เดี๋ยวมารอรับชมนะครับว่าในตอนต่อไปนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยนะครับและอย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าตอนนี้นะครับกฎ YouTube ได้มีการเปลี่ยนเยอะมากเลยนะครับจึงทำให้นะครับผมไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์เสียงเข้าไปได้นะครับเป็นเพราะว่ามันจะถูกจับนะครับว่าเป็นคลิปสำหรับเด็กนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ามันอาจจะโดนแบนก็ได้นะในอนาคตก็ขอทำ safe ไว้ก่อนละกันนะครับที่หายไปช่วงเนี้ยหลาย ๆ ครั้งนะครับเป็นเพราะว่าผมพยายามไปหากฎนะครับว่ามันมีกฎตรงไหนนะครับที่เป็นข้อห้ามบ้างนะครับหากเป็นอันไหนที่มันข้อห้ามนะครับผมจะได้ไม่ทำนะครับเพื่อการ save สำหรับช่องมากที่สุดแล้ว ก็เป็นอันว่านะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและสำหรับใครนะครับที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับช่องสำรองผมนะครับเผื่อช่องนี้บินไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับช่องสำรองเดี๋ยวผมนะครับก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ description เลยนะครับก็สามารถไปกดติดตามได้เลยและต้องขอขอบคุณจริงๆที่กดติดตามกันมาสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ